ดู หวังว่าไม่ลูกใหญ่มานะ ลูกใหญ่มาเนาะ เสียหายอีก ผักผลไม้ต้นไม้ หนาวมาก็พอแล้วยังจะมาลูกเห็บตกอีก โอ้ย เห็นแดด เห็นแดดออก จะเอาดินใส่กระถางไปแยกผักในบ้าน มีแต่กระถางใหญ่ๆเด้อ จะพอไหมล่ะเนี่ยดิน เอาอีกสัก10กระถาง20กระถางเลย จะไปแยกผักในไอ้นู่นอีก อันนี้ไปแยกในบ้านก่อน วันนี้ฝนตกอากาศไม่ดีอีกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวจะแยกต้นกล้าผักในบ้านนู่นข้างนอกเดี๋ยวจะพาไปดูนู่นนู่นฝนตกลูกเห็บตก เห็นปะ หวังว่าไม่ใหญ่มานะถ้าใหญ่มาเสียหมด ดู หวังว่าไม่ลูกใหญ่มานะ ลูกใหญ่มาเนาะ เสียหายอีก ผักผลไม้ต้นไม้ หนาวมาก็พอแล้วยังจะมาลูกเห็บตกอีก โอ้ย นี่ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แล้วนี่เพื่อนๆเมล็ดหลายปีแล้วเลยของ FC ส่งมาให้เนาะกระเพรา ยายก็เลยเอามานี่ตั้งเยอะเม็ดตั้งเยอะได้แค่นี้ก็พอใจแล้วนี่ เดี๋ยวยายจะแยก โหระพากับแมงลัก นี่ อันนี้น่าจะแมงลัก นี่ ฝนตกมืดๆนี่อันนี้ก็เริ่มไอ้นั่นแล้ว ถ้ามันอยู่มันชี้โดชี้เดเลยนะนี่ มันต้องกลางวันก็ต้องเอาออกไปไว้ข้างนอกถ้าอากาศดีนะ มันจะได้ไม่ชี้โดชี้เด แต่อากาศไม่ดีแต่หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ดีแล้วอากาศ นี่มะเขือ เริ่มสวยแล้ว <laughs> นี่อันนี้เด็ดไปกินจน <laughs> รอให้ออกดอกร่วงมา อย่าเปลือกไข่มาไว้ นี่โหระพา นะ มุมนี้มุมนี้ มุมนี้สวยอยู่นะมุมสวยๆนี่นี่ อุ้ยตะไคร้ เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าตะไคร้ นี่ดู ไอ้ สามต้นเองนะเนี่ยไอ้ฟักแมวส่วนมะระนี่ ก็มีแค่นี้ตอนแรกอย่างละสองกระถางกลัวไม่ไอ้นั่นกลัวมัน ตายนะเลยเอามาเพิ่มอีกนี่ใส่ซะเยอะเลย เอาอีกอย่างละกระถางอันนี้ดึงออกทิ้งไหมเนี่ย ดูอันนี้ไม่สวยเลยสุกินีเดี๋ยวค่อยปลูกเม็ดเอาดีกว่าไม่ต้องเพาะเอาไปลงดินเลย อันนี้พริกสเปนเดี๋ยวจะแยกตอนนี้แหละ เนาะ นั่งพิงไฟทำงานอยู่ในบ้าน วันที่อากาศไม่ดี พรุ่งนี้จะอากาศดี ไปอีกเป็นอาทิตย์ เดี๋ยวค่อยไปปลูกหอมต่อพรุ่งนี้เนาะ
No, no.
<laughs> No no <laughs> ได้ยินไหม No no <laughs> แดดออกจ้า แดดออก <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยแดดออกแล้วเพื่อนๆนะดู นี่แหละเขาเรียกอากาศเดือนนี้อะไรจะเกิดก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เดี๋ยวยายจะไปเก็บไข่มาทำไอ้นั่นให้พี่เหมือนนะคะไอ้วันนี้เขากินไอ้อะไรนะแพนเค้กเนาะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเพื่อนๆเอ้ยยายไม่เคยแยกนะเนี่ย <laughs> เคยแต่เอาลองไปปลูกอย่างนี้เลย แต่ปีนี้จะแยกนิดนึง เพราะว่าจะเอาไปปลูกไอ้ที่แยกเนี่ยจะไปลงในบ้านผัก นี่กระถางละสองต้นพอ ทนุถนอมมากผักไทยเพื่อนๆเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยถ้าผักฝรั่งนะแต่ผักไทยนะทนุถนอมมาก <laughs> กลัวตายพอ ที่เหลือก็อยู่ในกระถางนั่นแหละไปแมงลักสี่กระถางในโหระพาทีนี้โอ้ยโหระพาไม่ค่อยเยอะเยอะเลย ทนุถนอมยิ่งกับไข่ในหินนะเด้อนี่ <laughs> ทนุถนอมยิ่งกับไข่ในหินเด้อนี่ไม่เคยแยกเลยได้ <laughs> ปกติยายก็จะเอาไว้มันใหญ่แล้วก็เอาไปลงปลูกเลยหุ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 ยหลุดมาหมดเลย ถ้าตายทำไงเนี่ย ทีนี้ก็จะเอาพริกสเปนหน่อยหนึ่งก็พอแล้วแหละ ให้มันออกห่างๆไม่ให้มันอยู่ใกล้โหระพาแมงลักแยกกัน อันนี้พริกทอดสเปน ได้กี่ต้นแล้วได้หกต้นนะโอ้ยดูต้นกล้าสวยๆทั้งนั้น อันนี้ไม่ถนอมด้วยอันนี้ <laughs> อันนี้ไม่ถนอมหรอกอันนี้มันเยอะมันสวย โอ้ยสวยๆแต่ปลูกไม่หมดแล้วเนี่ย พริกทอดสเปน ทุกปีก็กินไม่หมด เห็นไหมทุกปี ยายชอบกินแต่อ่อนๆ พอสุกพอไอ้นั่นแล้วก็ไม่กิน อ่อนๆมันอร่อย เหมือนพริกหยวกเลย แต่อร่อยกว่าพริกหยวกนะ เขาถึงเรียกว่าพริกทอด เอาไปทอดอร่อยอร่อยเพื่อนๆ มีอยู่หกแล้ว พอใส่อีกสี่เป็น 10 ที่เหลือก็เอาไว้ให้มันอยู่ในนี่เลย ไปเพื่อนๆยายจะไปเก็บไข่มาทำกับข้าวให้พี่เมินก่อน ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหา เก็บไข่มาทำกับข้าวให้พี่เมินก่อนเพื่อนๆนี่เต็ม เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือเนี่ย ไอ้บรอกโคลีกับกะหล่ำสีม่วงนะคะ ที่ต้องแยก แล้วเดี๋ยว จะไปแยกในบ้านผักอีกไอ้พวกไอ้กะหล่ำหัวใจเสียดายมัน มันสวยเนาะในนี้ก็พอแค่นี้แหละ ไปแดดออกรีบไปเก็บไข่ เอาไว้ทำ <coughs> ไอ้นั่นให้พี่หมื่นกลัวฝนตกอีก แต่วันนี้อากาศดีอยู่ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเห็นไหมเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตก แต่ถ้าทำงานในสวนไม่หนาวเท่าไหร่นะ 10 กว่าองศาได้อยู่ หลังจากพรุ่งนี้ไปฝนไม่ตกพรุ่งนี้อากาศดีไปเป็นอาทิตย์เลย ตัวไหนไม่ไข่เนี่ยฮะตัวไหนไม่ไข่ นี่ 4 วัน 8 ฟอง ไม่รู้ตัวไหนไม่ไข่ นี่ ไปทำกับข้าวก่อน